สวัสดีครับพบกับผมสุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์นะครับวันนี้นะครับผมมีรถพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าในส่วนรถของตัวแคปรุ่น lda บอกได้เลยนะครับคันนี้ใครไม่ได้ชมถือว่าพลาดนะครับเป็นแนวทางในการแต่งและการตัดสินใจในการออกรถอีซูซุนะบอกได้เลยนะครับคันนี้สวยงามกันเลยทีเดียวนะเห็นทางด้านหลังผมนี่เลยนะครับโฉบเฉี่ยวแบบนี้นะครับมาพร้อมในส่วนของโปรแม็กซิ่งและฝาคาร์บอนสวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวพาไปชมความสวยงามกันครับมาเลยครับมาเลยมาเลย ในส่วนของทางด้านหน้าในรุ่น lda นะครับอย่างที่บอกกระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับโลโก้อีซูซุขนาดใหญ่มาพร้อมด้วยฝากระโปรงนี่ฝากระโปรงคาร์บอนนะครับของนี่นะครับ อากานะอากานะนะครับสวยงามกันเลยทีเดียวนะะดูกันเลยนะครับลวดลายของเขาแล้วบอกได้เลยนะครับว่าฝากระโปรงอันนี้เบามากเลยนะครับเบามากเลยนะวัยรุ่นสายซิ่งเขารู้กันนะครับในส่วนของยี่ห้อนะครับของตัวฝากระโปรงอันนี้นะบอกได้เลยสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับลูกค้า ขนมาเองเลยนะครับวัยรุ่นสายซิ่งนะคนนี้นะครับเจ้าของหล่อมากบอกได้เลยนะครับเดี๋ยวจะให้นะครับ เพื่อนๆได้ชมในส่วนของความสวยงามที่ลูกค้าสั่งจัดทรงวันนี้นะบอกได้เลยสายซิ่งนะถูกใจกันเลยนะในส่วนของตัวการจัดทรงพร้อมโปรแม็กซิ่งนะแม็กอันนี้นะครับเราแถมให้นะแต่ลูกค้าสั่งจัดทรงเพิ่มในส่วนของการโหลดหน้าสามหลังห้านิ้วมาดูกันขนาดไหนสวยขนาดไหน นี่นะครับแม็กที่เราแถมให้นะแล้วก็ในส่วนของตัวครอบดุมครอบเบรกน็อตล้อลูกค้าสั่งจัดนะครับในส่วนของสีดำเลยสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับอ่าออฟในส่วนของตัวทางด้านหน้าก็คือ เก้าจุดห้า นิ้วขนาดยางขนาดยางนะครับอันนี้ก็อยู่ที่สองสามห้านะครับเป็นยางขนาดบางเพราะว่าลูกค้าโหลดข้างหน้าสามนิ้วส่วนทางด้านท้าย มาดูทางด้านท้ายกันเลยสวยๆกันเลยนะครับในส่วนของตัวแม็กนี่ออฟลึกกันเลยทีเดียวนะอ่าชุดสีดำส่วนยางด้านท้ายเนี่ยสองหกห้านะครับเป็นยางบางนะครับปีใหม่ล่าสุดเลยนะเพราะโหลดทางด้านหลังเนี่ยห้านิ้ว สามนิ้วสอดยังติดเลยเห็นไหมครับอ่าสวยงามกันเลยทีเดียวนะไม่ใส่ในส่วนของกระบะ liner นะครับ อ่าโปรโมชั่นแบบนี้สวยๆกันเลยนะครับ <laughs> โอเคมาดูทางด้านท้ายต่อทางด้านท้ายก็ในส่วนของตัวไฟ lda ก็จะเป็นไฟท้ายแบบโคมดำนะแล้วก็หลอด แอล อี ดี นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของกล้องกล้องมองภาพรอบทิศทางท้ายต่ำกันเลยทีเดียวเห็นไหมครับต่ำเลยนะครับท่อแทบติดเลยเห็นไหมครับท่อแทบติดเลย โหลดกันห้านิ้วแบบเน้นๆเลยนะครับแล้วก็ขนาดยางก็สองสามห้าเองครับยางขนาดบางนะ อ่ามาดูมุมนี้มั่ง นี่เลยเห็นไหมครับสวยงามกันเลยทีเดียวนะในส่วนของตัวนี้จะเป็นฟิล์มชาเขียวฟิล์มซิ่งฟิล์มซิ่งนะครับชาเขียวใสๆแบบนี้นะครับเห็นความหล่อของคนขับทางด้านในด้วยนะในรุ่น lda ของเรานะครับอย่างที่บอกนะครับอุปกรณ์ข้างในก็จะครบครันหน่อยเนาะในเรื่องของจอกล้องนะครับแล้วก็ multifunction ที่พวงมาลัยก็มีให้ครบเลยนะแต่คันนี้บอกได้เลยนะครับวัยรุ่นสายซิ่งชอบแน่นอนนะครับเพราะว่าโหลดต่ำขนาดนี้เลยนะหน้าสามหลังห้านิ้วมาพร้อมกับในส่วนของตัวฝากระโปรงคาร์บอนตัวนี้นะครับส่วนโปรโมชั่นนะครับที่แถมให้กับลูกค้านะจัดส่งพร้อมโปรแม็กซิ่งวันรับรถจ่ายเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่วนฝากระโปรงก็เพิ่มอยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน ถึง หมื่นห้าพั เท่านั้นเองนะในส่วนของฝากระโปรงคาร์บอนนะครับใครสนใจในส่วนของแคมเปญนี้สอบถามผมได้นะครับมีจัดส่งให้นะครับพร้อมฝาคาร์บอนอากินะนี่ยี่ห้อนี้เลยนะจะเอายี่ห้อไหนก็ได้สั่งมาได้เลย นะสั่งมาได้เลยครับในส่วนของตัวโปรโมชั่น แถมล้อแม็ก ฝากระโปรงคาร์บอนนะครับวันรับรถจ่ายนะครับเงินดาวเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ สี่หมื่นเก้าพัน บาทได้ทรงแบบนี้เลยนะใครสนใจก็ติดต่อผมได้นะครับกับสุพจน์คนน่ารักอีซูซุเสนียนนครสวรรค์ตาคีนะครับที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์นะครับออกรถเป็นเรื่องง่ายดันเอกสารทุกเคสส่งมอบกันถึงหน้าบ้านนะครับต้องผมเท่านั้นนะครับสุพจน์คนน่ารักนะครับถึงยังไงติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบในส่วนของคอมเมนต์ให้กับเพื่อนๆนะครับ เอาความสวยงามคันนี้มาให้เพื่อนๆชมนะครับท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวต้องขอตัวไปก่อนนะครับพร้อมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วนะครับ <laughs> โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ